ลุง
มาอีกแล้ว
โดดกระค่าอีกแล้ว ไหน โดดกระค่าอีกแล้วเด้อจ้า ป้าบักกะทันกระโดดบักไงนี่มันนี่ นี่บักกะทันนี่ นี่กระทัน หน่วยบักไงเนอะ
หามันกินก่อน
ใช้ค่ากับปลุง ปีนี่ ไทยค่า
ไปขึ้นไปคุยไปเขาก่อน
พ่อพ่อ ได้พ่อ ได้ได้ได้พ่อ
เชะ
เอาขึ้นมาทำไมก็ได้ ฮะ ย่อข้าง ย่อใส่กันบ่
ดินเต็มตีนรถ
เอาเอาเอา
เหนียวแท้
ไม่ได้
อ๋อ ไฟบอกมา
ล่ม
ไป
คา
เหนียวตัว
คายแห้งเลยตัวนี้
ได้เห็นกระเด็กแห้งก็สิบดลมแท้
ไม่สอนรู้ด้วยมันไฟมาก
ได้เห็นแห้งก็สิบดลมแล้วสินะ อันนี้มาปิ้งง่ายๆใช้ตัดได้แต่เราไปยิง
อืม
นี่ตะโกนแล้ว
ไทยก็ขึ้นบ่ได้แล้วจ้ะ ไทยก็ขึ้นบ่ได้จ้ะปะลุง เสียไทยขึ้นผ้าแล้ว
ให้มันเห็นหัวพอดาวนำ
เดี๋ยวไอ้ก็เอาใหม่แล้วปะเนี่ย
ไฟเลย
สิงิบหัวเว้ย
ไป ไปดึงออกก่อนบ่
จักสิขึ้นได้อยู่บ่อันนี้ก็ได้ ยิงก็เต็มตีนรถโอ้ย
บ่ได้
จะกวาดออกก็ได้
กดมาก่อน
หมดแล้วนะ ไม่ว่างั้น พวกเหนียว
อืม
มันกินดินเต็มตีนมันนะ เหนียวเนาะ
มันหนัก ตีรถครั้งหนึ่งมันหนักตีครั้งนี้เบาสิปีดแล้วรถไถ
ไม่ได้ผมเลิกเลย
ฮะเนี่ยมาฮะเนี่ยมาเห็นเฮานะ
อืม
ว่ามันเหนียวมันดีดมันใช่ไหมมันกวักไป
มันจะว่ามันเนาะ
ขาดกระยามากนี่เด้อ ให้หาเนาะ
หลุม พระจิจักให้เนาะมันสิหลุมหยัง ไฟสิจักก็บัดนี้
ไม่ยังมีเนาะปีไม่ที่อันนี้กัน
โอ้ยบุรีเลย ไม่ได้ต่อยไม่แกน่ะเนี่ยแบบปีใหม่น่ะนะก้อย น้อยอยู่นะ ปีใหม่นั่นน้องน่ะไม่แกน่ะ
ไหตัวนี้กระดุดคือกันหักไหบ่ใหญ่ปานใดสองไหใหญ่
นี่นะแล้วมันบาน
เลยสามไหแล้วบัดนี้ มีสี่ไหในมาละแล้ว
โอ้ยสิเบิดเลยโอ้ย โอ้โหคือแหละ มัดไปบ่ทำรำเลย
ฝนก็ตกหยิบหยิบหยิบ
ถ้าเราจกหน่อยเบาๆนะ
ไม่เราผลมาเสียเราผลแล้วเนาะ
จัก แม่บ่จักนะต้นนั้นเลย
มันนักจกกระพบ
เลยเบิ่งให้พระดาวดูนะให้ตูมนะ มันเบาเยอะ
นั่นน่ะพระดาว
ให้เบิ่งเลย
ยกน้อยนะ เออนี่ยกน้อยนะ
นี่พี่น้อย
<laughs> ตัวเบาๆนะ
อันนี้พระดาว
อันนี้เอื้อหลีปลูกเลยนี่เห็นบ่ มันกับมันกับติดเฉยเลยมันนี่
อันนี้
มันเห็นบ่ โอ้ก็เป็นตัง ลมแห้งปลูกกับกกกล้วยเห็นบ่ ไทยเพิ่นมาฆ่าบัดนี้
เอ๊ะบอกว่า ใช้หลุดกันไทยบอก ขาดดำช่วย
หาเขาขึ้นได้ปะลุงเอ้ยโพดโพ
โอ้ยเส้นเงาจะไปนอนแรกเดี๋ยว
โอ
เดี๋ยว้
ใช้
ขาดไปโหลดนะดำไปโหลดนะ
ไม่ใช่หลุดเข็น
งามอยู่ดอก
แม่เพี้ยนไม่เท้า
เอาลงไปได้จับ
โอ้ยปีนี้ลมลมขาด
ลมแห้ง
นี่แหละลงนะเพียงพี่นะ
อืม
เด้อ ถ้าจะได้เพียงเอว
ช่วงนี้ก็ขาดดำไปเลยเนาะ
เมื่อกี้เนี่ยนะมันยังปรุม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 เมื่อกี้เรา
พูด ปลาติ๊กน้ำมาตั้งไว้กระท่อมน้อยพี่เนยไปติ๊กสีเขียวเด้อ นาชาไปก็ได้เนยอันไปไรเถื่อเลย เปลี่ยนกันไป ลมแห้งบ่พะหน่อย
อืม
รถค่าอีกแล้วเนยวะ มันก็เอาขึ้นได้บ่วยลงไปแล้วเนาะ
อืม
ปีนี้ค่าจะได้เถื่อนะรถนะ
เออ
แต่พี่แล้วตัวนี้นะเพิ่นอลีหลดนี่นะ
<laughs> ทนอะไรไม่ต้อง ทนแล้วอู้มาพลิกนะกะ
โอ้ ถ้าบุคุดบ่ได้เนาะ
อืม เพื่อสิได้ รีบ ขับอันรถซาเล้งออกมาพี่ปอนก้ามาทั้งพี่ เนยมาถ่ายอยู่พี่เนย เจ้าสิแล่นทางใดถ่า
นี่เจ๋นะก็ได้
เจได้
นี่เจ๋มันใกล้นี่
เข้ามาในนี้ได้บ่
ก้อนที่เจ๋หับออกมาเลย
อืม ไปบอกมันไหมแค่นั้นนะ ขาดเลยบัดนี้ ไปไม่ได้แล้ว
จะได้น้ำใช่ไหม
ตักตามหะไปโลดบ่ ความมันล่มนะพี่น้อง โอ้ยอย่ามันค่าอีกเด้ โอ้ความดินเหนียวน่ะเนาะรถไถจะไม่อยากไป
นักขาดก็เพราะนักขาดนี่นะ
โอ้ สงสารรถไถเอ้ย ไปบอกลีกแน่พะย้อย ที่จักบอกมัน อันนี้ฮับฮับก้า ดำไปน้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย เหลืออยู่ซ้ำนี่ละสามสี่ให้ อืมถ้ามาลมซุมนี้ก็ ดมบ่ว่าวได้ซุมนี้ให้นี่ เป็นหน้าดูดใหม่ดินดากเหนียวๆแน่ ตมเป็นตม เออ คนมาโลดคนมาโลด
โอ้ยห้องหักคนเดียวนี่หักเอาตรงเข็น เราเข็นตรงแล้ว
กล้าฮักหมด
ออกไกลๆว่ามันเข็นออกไปไกลๆว่ามันกี่เข็นเข็นกันนี่นั่นเองเอาเข็นไป
ปอนมาปอนมาดำบ่เปลืองไปได้ดอก
หมักได้แบบนี้กะ
อืม
ป้าเอลิ สูงแท้
เออ ผู้ผลิตขึ้นเหยียบเลย สอยกันดำนาแรงปลาลุงเลย เงินกาเรือกระดำอีก
เละ เอาหน่อย
อืมเขาเท่านี้งามไปแถมดู
โอ้ยอุ่น อยู่ไปบ่ได้กับเขานะ
เอาอีกเอาอีก พ่อไปนะ อยู่มาไว้ก่อน เดี๋ยวรอบหน้าคอยสิอยู่ดอกเปลี่ยนกันอยู่ ได้บ่ อึบอึบอึบอืม เดี๋ยวเถอะ อืมอืม
เป่าแท้ คนตาลง
ตั้งตั้งไว้
โดนจะดำเบาแหะ
ตาเบาอะไรนะ เขาก็พอหรือเปล่า หักมันหมดลาย ลาย
คนลงคนลงตั้งตั้ง
อู้มัน กะบ่ลาย หักมันบ่ลายเห็นบ่แต่กระเบื้องที่หักมันบ่ได้ลาย
อืม น้ำมวนนี่ดอก
มันจังเบามาจังหมัดด้วยเฮา
ไป เปลี่ยนกันบัดนี้นะซาไปอ้าวบัดนี้ พี่น้อยคนมาใกล้ๆ
อยู่ได้อยู่บ่ อยู่ได้อยู่
อืมซาก็แห้งคือกันน่ะ <laughs> อยู่ได้อยู่บ่เสียบ่
เอามาดำกันแล้วจังหวัด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
เออซาแทงสิเอามาหลายหน่อยซา
บ่หัวบ่หนึ่งสองสามสี่
เตรียมดูดน้ำซะอีก
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหกหมัด สิบหกหมัดมาสิบหกหมัดจ้า
ไปไปย่อไปแย่งซะกัน
สิบหกหมัด
หน่วยใหญ่ๆ ฝนตกให้นี่มันน้ำบ่ถึงมันบ่อนโนน ก็ยังให้เขามากินข้าวแล้วพอ ข้าวอยู่เที่ยงแล้วแซ่บแล้วว่ะ เตรียมลงดำเฮาก็ได้ น้ำมาแล้วบัดนี้ อืม มาอยู่มาคือเก่า ได้ทันแล้ว ตั้งตั้งไว้ พอกันใหม่เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อรถเขาขึ้นได้แล้วบ่ฮู้ว่าสิล่มอีกบ่ หวังว่าบ่ล่มอีกติ